อยากฝากถึงคุณครูไม่ใหญ่ให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ คิดถึง อยากให้ออกมาพบปะ ลูกๆได้สักทีอะค่ะ
เคยไหมที่เรารักใครแล้วไม่ได้พบกัน เคยไหมคิดถึงทุกวันรอวันได้พบเจอ ถึงจะนานแสนนานตะวันจะอยู่แห่งไหนจะไกลแสนไกล แต่ใจถึงกัน ก็รู้พวกเราทุกคนรักพ่อหมดหัวใจ ก็รู้จะทำทุกทางทุกทางที่ทำได้ พ่อบอกอยู่เสมอ ให้เราอดทนกันไว้ทำดีทุกอย่าง อย่าหวั่นไหว แม้ว่าไม่ได้เห็นได้พบพ่อเพียงข้อความก็เพียงพอ ดังรอยยิ้มให้กำลังใจ ลูกคอยติดตามทุกถ้อยคำพ่อฝากไว้ จะรวมเอาหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ทุ่มเททั้งหัวใจยิ่งคิดถึงมากเท่าไร สวดมนต์อธิษฐานให้พ่อปลื้มใจ ให้ไกลหลายล้านจบ บอกเลยลูกยังไหว รวมกันเป็นหมื่นเป็นแสนบวกกันเป็นล้านใจ แม้ตะวันไกลใจไกลกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กาลุทัยจิรกุลเมธาวัฒน์ค่ะ ดำเนินรายการ ช่วงรายการคุณครูไม่ใหญ่ อินมายฮาร์ท วันนี้ทางรายการก็ได้ พี่ยูนะคะ ยอดกัลยาณมิตรนะคะ สุดยอดผู้นำบุญที่ได้เข้ามาสู่วัดพระธรรมกายอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวให้มาพบกับพี่ยูเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยู ค่ะ อยากให้พี่ยูช่วยแนะนำตัวเองค่ะ ชื่อสกุล แล้วก็เข้าวัดมากี่ปีแล้ว อะไรที่ทำให้ พี่ยูเนี่ยมาวัดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาประทับใจอะไรในวัดบ้างคะ
ค่ะ ก็ ชื่อจริงๆนะคะชื่อวรรัตน์ธีรคณาพิสิทธิ์ค่ะนะคะก็เข้าวัดมาเมื่อ 2539 นะคะตอนที่กำลังสร้างเจดีย์ แต่เข้ามาเหมือนมา survey อะค่ะมาขับรถดูตะเวนดูแต่ เพื่อนนะคะชวนมาบวชที่นี่ก็เลย
ค่ะ
ให้มาทำบุญ
ค่ะ
ก็แบบไม่ได้ใส่ใจก็มาทำบุญกับพระเพื่อน
อืมค่ะ
ด้วย ครั้งแรกเลย500 บาท
สาธุ
แล้วก็หายไปเลย <laughs> หายไปเลยว่าด้วยมีเรื่องข่าวเพราะรับสื่อค่ะ
ค่ะ
นะคะรับสื่อมากก็เลยตอนนั้นรับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเป็นประจำก็ได้รับข่าวสารที่ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ออกไป แล้วก็มาเข้าอีกทีนึงจริงๆก็2546ค่ะ นะคะแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ค่ะก็มาปฏิบัติ
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างมาประจำทำบุญทุกบุญค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ได้ขัดออกไปอีกแล้วอะค่ะ
อืมดีค่ะแล้วประทับใจอะไร ในวัดพระธรรมกายที่ว่าพอช่วงแรกเข้ามาแล้วมา survey เหมือนกับอยากเป็นคนหนึ่งเหมือนกับประชาชนทั่วไปเนาะวัดดังก็อยากเข้ามาพอเข้ามาแล้วปุ๊บก็ออกไปแล้วก็หายไปเลยหลายปีเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็กลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง อะไรที่ทำให้กลับเข้ามาคะ
ก็เข้ามาดูแล้วก็มา ตอนที่เข้ามาครั้งแรกก็เลยพยายามมาหาสังเกตดูว่าที่เขาบอกว่ามีการเดี๋ยวจะหมดตัวทำบุญอยากก็เลยไม่ถือทรัพย์ไปเยอะค่ะก็ถือไปหยอดทีละ10
อืม ค่ะ
บาท20 บาท
อืมค่ะ
ค่ะ ก็มาแล้วก็เห็นประทับใจหลายๆอย่างอะค่ะตั้งแต่อาคารนี่แบบโอ่โถงแต่ว่า
อืม
ใช้ประโยชน์ใช้สอยนี่ไม่ได้ประดับประดาด้วย อะไรล่ะคะที่เขาเรียกอะไรนะหางหงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาเรียกว่าเรียบเรียบ
เรียบง่าย
เรียบง่ายดูดีใช่ไหมคะค่ะ
แล้วก็กว้างขวางแล้วก็สะอาด
ค่ะ
ที่ชอบมากเลยที่สะอาดนะคะแล้วก็ตอนที่ขณะปฏิบัติธรรมคนเยอะมากนะคะ
อืม
แต่ได้ยินเสียงใบไม้กระดิก เนี่ยชอบเนี่ยวันนั้นน่ะรู้สึกว่าใจนิ่งแล้วก็
อืม อืม
ทั้งที่คนเยอะนะคะแต่ว่า ไม่ได้ยินเสียง อะไรที่เข้ามาอยู่ในภวังค์ของเราขณะ
ค่ะ
ทำสมาธิเลย
ช่วงนั้นเขาเรียกว่าน่าจะช่วงที่จิตพี่อยู่น่าจะสงบนิ่ง
ได้ยินใบไม้กระดิกได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเยี่ยมเลยค่ะพี่อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เข้ามาแล้วแล้วเกิดความประทับใจทำให้เข้าวัดมาอย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ ฟัง case study ของหลวงพ่อทุกวัน8 โมงเช้า
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้เราว่าเราก็เบาใจใช้
ใช้วิธีแก้ยังไงคะพอได้ยินเสียงตรงนั้นแล้ว
สงสัยว่าเราคงจะได้เคยทำมาในอดีตชาติ
อืม
ค่ะก็เลยคงจะมีการมากระทบเวลาเรานั่งสมาธิในตอนเช้า
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า ต้องปล่อยวางเราก็ถ้าเราไปผูกใจเจ็บมันก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
พี่อยู่ก็เลยเอาธรรมะที่เข้าปฏิบัติธรรมที่ฟัง
ค่ะ
GBN ทุกเช้า
ค่ะ
มาสอนตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็นั่งสมาธิ
ค่ะ
ทำใจหยุดใจนิ่ง
ค่ะ
นะคะ
ตามหลวงพ่อบอกเลยว่า ภาพอดีตในอดีตของเราทั้งนั้นเลย
ค่ะภาพในอดีตของเราทั้งนั้นเลย ค่ะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้นานไหมคะกว่าจะทำใจได้
โอ้ก็เป็นนานแล้วนะคะเป็นเวลามานานแล้วนะตอนนี้เวลาจะโกรธจะเคืองใครนี่ก็ไม่โกรธไม่เคืองคนง่ายๆแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเวลาตั้งแต่เข้าวัดมารู้สึกเย็นลงมากแล้วก็ได้ไปเผยแพร่ไปบอกกับพี่น้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า
ค่ะ
เวลาแม่มาบ่นอะไรให้ใครฟังว่าคุณลูกคนนู้นเป็นนี้คนนี้คนนั้นบอกแม่ต้องทำใจว่างๆเพราะว่าเราเคย มีการ
เคยไปทำเขามาแต่เราไม่รู้
เคยทำเข้ามา ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้ปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยซะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่อยู่ก็เอาจุดของสมาธิใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว
ค่ะ
ใช่ไหมคะเอามา สยบความเคลื่อนไหวนี้ในที่นี้คือเคลื่อนไหวในตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็เลยนั่งนิ่งๆดีกว่าห้ามเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ทำให้ใจเราร่มเย็นไปด้วย
ค่ะ
ค่ะดีมากเลยแล้วพี่อยู่ได้เชิญชวนชักชวนใครไหมคะในการทำหน้าที่อะค่ะ
ก็เมื่อตอนที่ <coughs> ในคุณแม่ <coughs> แล้วก็คนในครอบครัวแต่เขาก็ยังไม่มาทั้งหมดหรอกค่ะ <laughs> คุณแม่มาแต่ว่าตอนนี้ก็หยุดไปพักหนึ่งเพราะว่าคุณแม่มาไม่สะดวกแล้ว
ค่ะ
หลังงอมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปชวนบวช แล้วก็บอกคนรอบข้างจนเดี๋ยวนี้ค่ะลูกน้องทุกคนน่ะในที่ทำงาน
ค่ะ
จะมีอะไรจะมาปรึกษามาขอคำปรึกษาได้เสมอเพราะว่า
ค่ะ
รู้ว่าเราเป็นกลางไม่เข้าใครไม่ได้เข้าข้างใครเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะก็18ปีที่เข้าวัดนะก็นับว่าตอบโจทย์กับพี่ยูแล้วก็คนในครอบครัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้ ใน18ปีนี้มีที่เขาวัดมามีช็อตเด็ดๆอะไร ที่แบบประทับใจสุดๆเลยอะค่ะ
ประทับใจสุดๆอันนี้ ก็คือ ได้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คิดไว้ตั้งใจไว้แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะได้
ค่ะ อย่างเช่นอะไรคะ
เช่น อยากได้ตึกอะค่ะโดยที่ไม่ต้องเป็นหนี้ ค่ะ
ยังไงคะ
ก็ได้แล้วก็ได้ทำสำเร็จรีโนเวทจนเรียบร้อยซึ่งเราดูมาตึกเนี้ย3 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้ว ก็คิดว่าเป็นบุญ เพราะว่าทุกบุญที่เจ้าหน้าที่หรือว่าใครบอกเนี่ย พี่ยูจะไม่หยุดเลยจะรีบทำทันที
สาธุ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอะไรไม่รอบอกเอาเลขที่บัญชีมา คือเร็วๆเมื่อเร็วๆนี้ก็ อะไรนะคะอาสนะอะ
อาสนะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกมารีบโอนเลย
อืมค่ะ
ทำได้รีบทำทันทีค่ะแล้วบุญจะส่งผลทันทีเหมือนกัน
ค่ะสาธุ
มาแบบไม่คิดไม่ฝันนะคะ
อืมค่ะพี่ยูสุดยอดเลยค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
ยูก็18 ปีแล้วนะคะก็ใกล้ๆกับหนูเลยค่ะรุ่นเดียวกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อันนี้เรารุ่นเดียวกันค่ะ
แต่
ก็เขาเข้าวัดมา18 ปีก็ ได้ยินคำสอนของครูบาอาจารย์เช่นคุณครูไม่ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ค่ะในวันนี้ก็เป็นวันที่มีโอกาสเป็นวันที่ดีที่สุดเลยค่ะก็อยากจะให้พี่ยู พูดถึงความในใจค่ะประทับใจ พูดถึงความในใจ อะไรบ้างที่อยากจะ สื่อตรงนี้ไปถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ
ก็ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างยิ่งอะค่ะ ที่ทำให้ลูก ได้มีวันนี้นะคะ เป็นบุญจริงๆค่ะที่ได้มาพบพระอาจารย์ แล้วก็ คุณครูแม่ใหญ่ ที่เราอยู่ในใจของเราตลอดนะคะ อยากฝากถึงคุณครูแม่ใหญ่ให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ คิดถึงอยากให้ออกมาพบปะ ลูกๆได้สักทีอะค่ะ
สาธุค่ะ ก็ขอบคุณนะคะพี่ยูวรรณรัตน์ธีรคณาพิสิทธิ์อีกครั้งนะคะที่พี่ยูสละเวลาแล้วก็ อยากได้บุญพิเศษนี้นะคะก็มาออกรายการของเราขอบพระคุณพี่ยูมากๆค่ะสาธุ
ค่ะ นี่ค่ะ
ก็รู้พวกเราทุกคนรักพ่อหมดหัวใจ ก็รู้จะทำทุกทางทุกทางที่ทำได้ พ่อบอกอยู่เสมอ ให้เราอดทนกันไว้ทำดีทุกอย่าง อย่าหวั่นไหว แม้ว่าไม่ได้เห็นได้พบพ่อเพียงข้อความก็เพียงพอ ดังรอยยิ้มให้กำลังใจ ลูกคอยติดตามทุกถ้อยคำพ่อฝากไว้ จะรวมเอาหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ทุ่มเททั้งหัวใจยิ่งคิดถึงมากเท่าไร สวดมนต์อธิษฐานให้พ่อปลื้มใจ ให้ไกลหลายล้านจบ บอกเลยลูกยังไหว รวมกันเป็นหมื่นเป็นแสนบวกกันเป็นล้านใจ แม้ตะวันไกลใจไกลกัน